สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 478 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 นะครับพี่ๆวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้ถ้าน้องไปไวเกินไปเพราะว่าวันเย็นวันเสาร์แบบนี้น้องจะไปไวให้นิดนึงครับพี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มในการตัดสินใจได้เลยนะครับพี่ๆเนาะแล้วก็วันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษครับพี่ๆเฉพาะ EP 478 นี้เท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูว่ามีโปรโมชั่นอะไรติดตามไว้ครับพี่ๆนี่เลยนะพี่ๆนะเนี่ยที่เห็นอยู่ไม่ได้เอามาขายครับพี่ๆเอามาแจกนี่เดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจกเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวบอกกันนะพี่เนาะเอามีมาแจกเป็นของรางวัลแล้วกันเนาะพี่เนาะเป็นของรางวัลแล้วกันนะครับพี่ๆก็มีเงื่อนไขนิดเดียวครับพี่ๆเอาลองดูแล้วกันนะพี่ๆเนาะก่อนจะไปเริ่มต้นรับชมครับพี่ๆครับขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้เท่านั้นครับพี่ๆด้วยนะครับพี่ๆเนาะแล้วก็ อย่าลืมว่าพี่ๆกดติดตามกันไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้นะครับพี่ๆเนาะกดติดตามกด Subscribe ไว้ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้แล้วก็เวลาน้องลงคลิปใหม่นะครับพี่ถ้ากดติดตามไว้แล้วนะครับพี่ๆระบบเขาจะแจ้งเตือนที่โทรศัพท์พี่ๆนะครับว่าเฮงดีพระบ้านมาแล้วครับพี่ๆครับแต่ถ้ากดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรครับพี่ๆครับกดไม่ได้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลยครับพี่ๆ ทุกๆวันครับพี่ๆมีลงคลิปทุกๆวันตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันมี2ช่วงเวลาตี 5และ4โมงเย็นเน้นย้ำว่าตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันเรามาเจอกันที่นี่ช่องเฮงดีพระบ้านพระราคาถูกๆน้องพี่น้องรอพี่ๆอยู่นะครับพี่แล้วที่สำคัญมีโปรโมชั่นพิเศษให้มีเซอร์ไพรส์ได้ตลอดแหละครับพี่มีเซอร์ไพรส์ให้ตลอดพี่ๆติดตามไว้แล้วกันน้องพี่ๆเนาะนี่เลยครับพี่ๆบางทีก็มีหลุดราคาไปบ้างมีแบ่งปันบ้างนู่นนี่นั่นว่ากันไปครับพี่ๆครับเอ้าโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้วันที่ 22 มิถุนายนแบบนี้ครับพี่ๆเย็นวันเสาร์นะพี่เนาะเย็นวันเสาร์แบบนี้อันนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะวันนี้ครับพี่พระทั้งถาดใบนี้ครับพี่35รายการที่เห็นอยู่บนข้างบนนี้นะพี่เนาะ องค์ละ300บาทเท่านั้นครับพี่ๆองค์ละ300บาทเท่านั้นครับพี่ๆแล้วมีเนี่ยครับพี่มีกิจกรรมมาแจกอันนี้ครับพี่ถ้าพี่ซื้อนะพี่เนาะถ้าพี่ซื้อเช่าหาบูชาไปนะครับพี่ครบ900บาทพี่ๆรับไปเลย1ใบครับพี่ๆครับครบ900บาทพี่ๆรับไปเลย1ใบแบบนี้ฟรีๆนะพี่เนาะมี5รางวัลมี5รางวัลแบบนี้พี่ๆเอาไปลุ้นเอานะพี่เนาะว่าจะได้6ล้านหรือเปล่าพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ซื้อครบ900ครับพี่ๆซื้อครบ900พี่ๆเอาไปเลย6ล้านถ้าพี่ถูกนะพี่ๆเนาะถ้าถูกรางวัลพี่เอาไป6ล้านแบบนี้ครับพี่มีแจก5รางวัลครับพี่ๆมีแจก5รางวัลแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ซื้อครบซื้อครบ900บาทครับพี่รับไป1ใบนะพี่เนาะรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไป1ใบเอ้าลองดูครับพี่ๆ เริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้โอ้โหเกินมา3นาทีพี่ๆเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าพี่ๆเอาใจพี่ๆสายพระกองเอ้าเดี๋ยวเนาะน้องขยับกล้องแป๊บหนึ่งครับพี่ๆนี่น้องขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงพี่ๆอ้าวลองดูครับพี่ๆครับพี่ๆพระกองบอกว่าโอ้โหเมื่อไหร่จะมีมาอีกพระกองรอเป็นอาทิตย์เลยอาทิตย์หนึ่งเอาครั้งสองครั้งก็พอแล้วนะพี่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆท่านอื่นบอกว่าโอ้โหบางทีไม่ชอบพระกล่องก็มีครับพี่ๆอ้าวมีชอบมีไม่ชอบนะพี่เนาะหลากหลายกันไปครับพี่เอามาแบ่งปันกันครับพี่ๆครับเป็นหลวงพ่อโสธรครับพี่ๆเป็นพระผงครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆลองดูเป็นพระกล่องนะพี่เนาะเริ่มต้นพระกล่องพระกริ่งหลวงพ่อโสธรแบบนี้โอ้ยมีกริ่งจริงด้วยครับพี่ๆโอ้มีกริ่งจริงๆด้วยแบบนี้ครับพี่ๆโอ้ กริ่งดังฟังชัดแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่ๆครับพระกริ่งหลวงพ่อโสธรแบบนี้สวยงามดีมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะปี2535แบบนี้ครับพี่ๆ กริ่งดังฟังชัดดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่1ครับพี่ๆเอา300บาท เอา300บาทครับพี่ๆ300บาททุกรายการเลยครับพี่ๆวันนี้แล้วอย่าลืมนะพี่ๆนะซื้อให้ครบ900บาทครับพี่ๆรับทันทีครับพี่ๆรับทันทีนะพี่ๆเนาะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล1ใบครับพี่ๆวันนี้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเย็นๆวันเสาร์แบบนี้ครับพี่ๆลองดูนะพี่ๆเนาะรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นพระพุทธศรีสวรรค์หลวงพ่อศรีสวรรค์แบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยนะพี่ๆเนาะแบบนี้วัดนครสวรรค์ปี2551ครับพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องเหมาได้มาแบบนี้ครับพี่เป็นพระยอดธงนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีพระยอดธงนี่หลวงพ่อศรีสวรรค์แบบนี้เก่าดีสวยดีมาพบกล่องเดิมๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นนี่เลยโอ้โหดูครับพี่พระนางพญาครับพี่ๆครับสมเด็จพระพิมพ์นางพญาจังหวัดพิษณุโลกแบบนี้พิธีมหาพุทธาภิเษก30พฤษภาคม2536แบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยครับพี่ลองดูเนาะปีสวัสดีปีใหม่ปี2548แบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่นี่เลยปึ้งปึ้งนี่เนี่ยพี่ลองดูพระนางพญาครับพี่ๆมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยครับพี่ครับมาพร้อมกล่องกำมะหยี่โอ้โหแน่นตึกเลยพี่นอนกล่องมานานแล้วนะครับพี่เนาะพี่เนาะนี่ครับพี่เหมาบ้านมาเหมาบ้านมาแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพระนางพญาครับพี่ๆเป็นพระใหม่นะครับพี่แต่ว่าน่าจะผสมมวลสารอะไรลงไปแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่ๆนะมาพร้อมกล่องแบบนี้สมเด็จนางพญาจังหวัดพิษณุโลกครับพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่ๆเนาะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยครับพี่ๆมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท รายการที่3สมเด็จนางพญาเอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่4หลวงปู่เขียนวัดวังตะกูครับพี่ๆอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่เนื่องในงานผูกพัทธสีมาครับพี่ปี47นะพี่เนาะ47หรือ43ประมาณ4อ๋อ43ครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะลองดูครับพี่นี่เลยสวยงามดีนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่โอ้โหปีลึกด้วยครับพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยครับพี่นี่วัดบางตะกูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยผูกพัทธสีมาวัดบางตะกูแบบนี้หลวงพ่อเขียนครับพี่ๆนี่สวยดีครับพี่ๆมาพร้อมกล่องแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท หลวงปู่เขียนครับพี่ๆวัดวังตะกูนะพี่น้องจังหวัดพิจิตรครับพี่ๆรายการที่4เอา300เท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่5ครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆโอ้โหดูครับพี่แค่กล่องผมว่าก็กินขาดแล้วครับพี่ๆลองดูเนาะแค่กล่องนี่ก็กินขาดแล้วครับพี่ๆลองดูเนี่ยแค่หน้ากล่องก็สุดๆแล้วครับพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้โครงการหลวงครับพี่ๆอันนี้ลองดูครับพี่ๆครับอันนี้น้องไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เก่าๆเดิมๆบ้านๆแล้วพี่ลองดูเนี่ยพี่ดูเนี่ยโอ้โหดูเขาเรียกอะไรโฟมนะพี่เนาะโฟมหรือฟองน้ำอะไรเงี้ยพี่ลองดูเนี่ยเก่าแล้วครับพี่เก่าจนแบบว่าเขาลุยเป็นขุยๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแล้วกันเนาะแบบนี้ครับพี่นี่ดูครับพี่กล่องแบบนี้เอา300บาท อย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาทครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะโอ้โหแค่กล่องก็กินขาดแล้วครับพี่รายการที่5เอา300บาทเท่านั้นก็บอกไว้ก่อนนะครับพี่ๆทุกๆองค์วันนี้ที่นำเสนอไป300บาทเท่านั้นแหละครับพี่ๆลองดูนะพี่ๆเนาะรายการต่อมาเป็นพระลีลาครับพี่ๆพระปางลีลาแบบนี้ครับพี่เนื้อดินเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ลองดูคราบความเก่ายังเกาะติดอยู่ในซอกแบบนี้เลยครับพี่ๆคราบกรุคราบความเก่าแบบนี้ยังเกาะติดอยู่ในซอกแบบนี้พระลีลาแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่เอา300บาท รายการที่6เอา300บาทเท่านั้นพี่ๆพระลีลาเนาะรายการที่6รายการที่7เป็นสมเด็จข้างอุหลวงปู่ภูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยเก่าจัดสวยจริงแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบข้างอุเนาะพี่เนาะหลวงปู่ภูแบบนี้ครับพี่เก่าๆเลยพี่นี่น้องได้มาแบบนี้เลยนะพี่ๆนะน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูแล้วกันนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เลยครับพี่เก่าดีสวยดีมาพร้อมตลับเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับอย่างเงี้ยรายการที่7ครับพี่ๆเอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่8ครับพี่ๆเป็น ซุ้มกอครับพี่ๆเป็นพระกำแพงซุ้มกอแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเรียกเขาพิมพ์อะไรนะพี่อย่างเงี้ยใหญ่ๆสวยดีครับพี่พระเนี่ยอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ผมบอกได้เลยว่าเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยครับพี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเลยทีเดียวครับพี่ๆนี่เลยเนาะพระกำแพงซุ้มกอแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆเอา300บาท รายการที่8เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่9ครับพี่ๆรายการที่9เป็นพระพุทธแบบนี้ครับพี่ๆเป็นพระพุทธเนื้อดินอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะเก่าๆเก่าดีคลาสสิกดีแล้วพี่ลองดูโอ้โหดูมีการเหมือนเขาเรียกจานเปียกนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เนาะเหมือนจานเปียกแบบนี้เลยครับพี่ๆอันนี้ไม่ทราบที่พี่ๆลองดูแล้วกันอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆเก่าดีสวยดีแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยลองดูนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูครับพี่จานเปียกแบบนี้เลยครับพี่จานเปียกแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้นะพี่เนาะเก่าดีสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆเอา300บาท รายการที่ 9 พระพุทธแบบนี้ไม่ทราบที่ครับพี่มีจานเปียกด้านหลังแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ 10 พี่ๆรายการที่ 10 ครับพี่ๆครับอย่างนี้โอ้โหสวยงามดีครับพี่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแบบนี้สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแบบนี้หลังเป็นรูประฆังแบบนี้ครับพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะพี่น้องพระเนื้อผงพุทธคุณแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีนี่ครับพี่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแบบนี้โอ้โหดูครับพี่นั่งเต็มองค์แบบนี้เลยสวยๆเลยครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยลองดูนะครับพี่ๆเนาะแบบนี้เก่าดีสวยดีแล้วผสมมวลสารแบบอย่างนี้เลยครับพี่นี่อัดแน่นด้วยมวลสารแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่นี่นะเห็นเม็ดดำเม็ดแดงแบบนี้ครับพี่ๆครับเห็นเม็ดดำเม็ดแดงแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะพี่นะแบบนี้ครับพี่มีระฆังด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับมีระฆังด้านหลังแบบนี้อย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยลองดูครับพี่ๆรายการที่10เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่11เป็นโอ้โหพระสมเด็จครับพี่ๆเก่ากึกแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับนี่เขาจะมีตายางด้านหลังแบบเลือนๆอย่างเงี้ยครับพี่จะมีเห็นรอยตายางด้านหลังเลือนๆแบบนี้นะพี่เนาะเก่าจัดเลยครับพี่ๆเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆจัดไปนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้พระสมเด็จเนื้อหาเก่าๆลั่นๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับดูเก่าดีสวยดีแบบนี้ลั่นๆเลยครับพี่ๆลั่นๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปอย่างนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ๆครับนี่นะมีครับพี่ดูตายางแบบนี้นะพี่เนาะด้านหลังเขามีตายางแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับรายการที่11เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่12พี่ๆรายการที่12เป็นพ่อปานครับพี่ๆพ่อปานขี่เม่นแบบนี้ครับพี่ๆขี่เม่นแบบนี้นะพี่น้องเก่าดีสวยดีเลยพี่ๆลองดูโอ้โหผิวด้านในผมชอบมากเลยนะในซอกแขนเห็นไหมครับพี่เห็นเนื้อในซอกแขนไหมครับพี่ผิวในซอกแขนแบบเนี้ยเดิมๆเลยครับพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ผิวเดิมๆครับพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้นี่มวลสารอัดแน่นไม่ต้องห่วงครับพี่มวลสารเต็มๆแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เนื้อหาเก่าๆแบบนี้สวยงามดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับหลวงพ่อปานนะพี่น้องแบบนี้โอ้โหสุดยอดนะครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้ผิวเดิมๆแบบนี้โอ้โหข้างในสวยจริงๆครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆรายการที่12แบบนี้เอา300 บาท เอา300 บาทครับพี่ๆอย่าลืมนะพี่ๆนะซื้อครบ900ซื้อครบ900พี่ๆรับไปเลยฉลากกินแบ่งรัฐบาล1ใบครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆครบ900รับไปเลยฉลากกินแบ่งรัฐบาล1ใบพี่ๆมีแค่5รางวัลนะพี่น้องมีแค่5รางวัลหมดแล้วหมดเลยต้องขอประทานอภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่ๆเนาะแบบนี้เอ้ารายการต่อมา รายการที่ 13ครับพี่ๆรายการที่ 13 เป็นหลวงปู่โต๊ะครับพี่ๆหันข้างหลวงปู่โต๊ะสร้างโรงเรียนแบบนี้อนุสรณ์สร้างโรงเรียนแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆนี่ดูครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่โต๊ะแบบนี้สวยงามคมชัดดีในตาคมชัดมากๆแบบนี้ครับพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับนี่ดูสวยงามดีนี่ดูครับพี่ๆครับคมๆชัดๆแบบนี้เลยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับพี่ๆแบบนี้อนุสรณ์สร้างโรงเรียนเหรียญหันข้างอนุสรณ์สร้างโรงเรียนแบบนี้สวยงามดีเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300 บาท เหรียญหลวงปู่โต๊ะหันข้างแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นรายการที่14ครับพี่ๆรายการที่14เหรียญเกลียวเชือกหลวงปู่ศรีฉันทสิริครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆคมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยๆคมๆแบบนี้เลยหลวงปู่ศรีฉันทสิริแบบนี้เหรียญเกลียวเชือกครับพี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆดูตัวหนังสือคมชัดดีนะพี่ๆนะถือว่ายังดูคมชัดดีอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะลองดูปี2519ครับพี่ๆครับอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์แบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูครับพี่หลวงปู่ศรีฉันทสิริแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้เก่าดีสวยดีเอา300 บาท เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่15ครับพี่ๆรายการที่15ครับพี่ๆลองดูเหรียญมหาลาภเหรียญมหาลาภหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะเนื้ออัปปาก้าสวยดีครับพี่เจาะหูในตัวเหรียญแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่ๆนะเจาะหูในตัวเหรียญแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านครับพี่ๆแบบนี้เลยเหรียญมหาลาภหลวงพ่อเอียนะพี่เนาะหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านแบบนี้สวยงามคมชัดดีครับพี่ๆครับนี่เนื้ออัปปาก้าเห็นสาทองแล้วพี่เนาะสาทองน้ำทองอัปปาก้ายังติดอยู่ในซอกในมุมแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามคมชัดดีแบบนี้จังหวัดปราจีนบุรีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่รายการที่15เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมารายการที่16ครับพี่ๆรายการที่16เอากระเด็นกระดอนเลยเลข number ผมกระเด็นกระดอนเลยครับพี่ๆนี่เนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับรายการที่16ครับพี่ๆรายการที่16เป็นเหรียญรุ่นแรกครับพี่พระอาจารย์ชอบแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่เหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์ชอบแบบนี้ปี2514ครับพี่ๆลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ตัวหนังสือตัวอักขระตัวยันสวยงามคมชัดมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเหรียญพระอาจารย์ชอบแบบนี้เหรียญรุ่นแรกนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ลองดูโอ้โหดูเหรียญสวยครับพี่เหรียญสวยงามมากๆแล้วรายละเอียดคมชัดดีครับพี่ๆครับรายละเอียดติดคมชัดดีแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ดูตัวอักขระตัวยันแบบนี้ครับพี่ๆครับด้านหน้าด้านหลังไม่ต้องห่วงแล้วครับพี่คมชัดดีพระอาจารย์ชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเหรียญกลมๆพี่ๆลองดูนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีเหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์ชอบแบบนี้สวยงามจริงๆปี2514ครับพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะรายการที่16เหรียญพระอาจารย์ชอบเอา300 บาท เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นอริยสัจสี่ครับพี่ๆเหรียญอริยสัจสี่หลวงปู่ใจวัดเสด็จแบบนี้เนื้อทองแดงกระไหลทองพี่ๆห่วงเชื่อมเก่าๆเลยครับพี่ๆครับห่วงเชื่อมเก่าๆเลยแล้วพี่ลองดูตัวอักขระตัวยันผมดูได้เลยว่ายังคมชัดดีอยู่นะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ยังคมชัดดีอยู่เลยแบบนี้กระไหลทองเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับนี่ห่วงเชื่อมกระไหลทองเก่าๆเดิมๆแบบนี้เหรียญอริยสัจสี่หลวงปู่ใจวัดเสด็จแบบนี้ครับพี่ๆลองดูกระไหลทองแห้งๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนะพี่น้องรายการที่17เอา300 บาท เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่18ครับพี่ๆเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสดครับพี่ๆพระมงคลเทพมุนีแบบนี้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญครับพี่ๆลองดูล็อกเก็ตสวยๆแบบนี้เลยครับพี่เลี่ยมพลาสติกเลี่ยมเลนเก่าๆมาแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะสวยใสดีครับพี่ๆลองดูเอา300 บาท รายการที่18ครับพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อสดนะพี่น้องแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่19พี่ๆรายการที่19นี่เลยครับพี่เหรียญ25ศตวรรษเนื้อตะกั่วครับพี่ๆครับมีตลับให้1ใบนะพี่น้องมีตลับให้1ใบแบบนี้พี่ๆลองดูต้องหนีบหน่อยพี่ต้องหนีบหน่อยต้องไปงัดหน่อยเพื่อให้เขาขบกันนิดนึงนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูเนื้อตะกั่วนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่มีตลับให้แล้ว1ใบครับพี่ๆครับมีตลับให้แล้ว1ใบแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเนื้อตะกั่วสวยงามดีครับพี่ๆครับเนื้อตะกั่วสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยมาพร้อมตะกับไม่มาพร้อมตลับ1ใบพี่ๆมาพร้อมตลับ1ใบแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูนะตัวยันลึกๆแบบนี้ครับพี่ๆตัวยันสวยงามคมชัดลึกดีครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้เก่าดีสวยดีอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับ25พุทธศตวรรษแบบนี้เป็นอีกหนึ่งพิธีดีพิธีใหญ่ปี2500เลยครับพี่ๆอย่างนี้ลองดูเนาะพี่เนาะรายการที่19เอา300บาท เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆลองดูเน้นย้ำอีกหนึ่งทีบนถาดวันนี้ที่นำเสนอวันนี้ครับพี่องค์ละ300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆเลือกดูเลยครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่ครบ900 บาทรับทันทีครับพี่รับฟรีทันทีสลากกินแบ่งรัฐบาล1ใบนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่20ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระพุทธเนื้อตะกั่วแบบนี้ครับพี่เนื้อพระพุทธเนื้อตะกั่วแบบนี้นะพี่น้องเก่าดีสวยดีครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้อันนี้ไม่ทราบที่นะพี่ๆนะแบบเนี้ยมีรอยจานนะพี่นะมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆลองดูแล้วกันเนาะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะเนื้อตะกั่วครับพี่ๆครับเนื้อตะกั่วแบบนี้ครับพี่ลองดูอย่างนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่21ครับพี่ๆครับรายการที่21ครับพี่ๆแบบนี้นะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่โอ้โหดูเก่าดีสวยดีหล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆแบบนี้สวยงามดีหลวงพ่อถ้าจำไม่ผิดหลวงพ่อทบใช่ไหมพี่หัวไม่ขีดหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นอะไรนะน้องจำชื่อรุ่นไม่ได้ครับพี่ๆลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าหล่อเก่าจริงๆครับพี่ๆหล่อเก่าๆแบบนี้สวยงามดีมากๆครับพี่ๆลองดูนี่ดูหล่อเก่าๆแบบนี้โลหะนี่เก่ากึกเลยครับพี่ๆโลหะเก่ากึกแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะพี่เนาะแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆลองดูโลหะเก่าๆแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆรายการที่21ครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะหล่อเก่าๆหลวงพ่อทบแบบนี้เอา 300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่22รายการที่22พี่ๆเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมครับพี่ๆเลี่ยมเดิมเก่าๆแบบนี้มาจากวัดเลยครับพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่เลี่ยมจับขอบมาเลยครับพี่ๆครับนี่เนื้อตะกั่วนะพี่ๆนะพระปิดตาสองหน้าหลวงพ่อเดิมพี่ๆลองดูนี่ดูพระปิดตาสองหน้าหลวงพ่อเดิมแบบนี้เลี่ยมจับขอบเดิมๆมาจากวัดแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆแบบนี้เลยรายการที่22พระปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเดิมพิมพ์สองหน้าครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่23 รายการที่23ครับพี่ๆครับเป็นระฆังหลังค้อนเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อทับนะพี่ๆนะอันนี้เขาจะมีรอยจานนะพี่ๆครับนี่หลวงพ่อทับวัดอนงแบบนี้ครับพี่ลองดูนี่มีรอยจานแบบนี้นะพี่ๆนะมีรอยจานแบบนี้เลยครับพี่ๆอันนี้มีรอยจานครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะเนื้อเมฆสิทธิ์แบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้แล้วมีรอยจานชัดเจนดีครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะหลวงพ่อทับวัดอนงเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ครับพี่ๆหลวงพ่อทับแบบนี้รายการที่23ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่24ครับพี่ๆรายการที่24ครับพี่ๆครับ เป็นหลวงพ่อเดิมครับพี่เหรียญหล่อนั้นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่ลองดูหล่อเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่หล่อเก่าแบบนี้สวยงามดีหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะอันนี้น้องไม่มั่นใจว่าออกที่ไหนนะพี่นะแบบนี้ครับพี่แต่ได้หล่อเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆแบบนี้สวยงามดีเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อเดิมครับพี่ๆลองดูนี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูแล้วกันอย่างนี้ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปรายการที่24เอา300 บาท เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่25พี่ๆหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาครับพี่ๆครับแม่นางกวักพ่ออิ่มพิมพ์ใหญ่แบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเลยครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีนะพี่ๆเนาะอย่างนี้ครับพี่ๆครับรอเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยเนาะอย่างนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับนี่มีจานด้านใต้ฐานด้วยนะพี่นะใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เมตตาค้าขายดีนักแลหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาแบบนี้ครับพี่ๆรายการที่25เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่26ครับพี่ๆรายการที่26เป็นพระกริ่งครับพี่ๆพระกริ่งพระชัยวัฒน์ครับพี่เนาะแบบนี้ครับพี่พระกริ่งพระชัยวัฒน์เก่าๆแบบนี้เนื้อตะกั่วครับพี่ๆครับนี่ดูเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยพระกริ่งพระชัยวัฒน์เล็กๆแบบนี้โอ้โหองค์เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้รายการที่26ครับพี่ๆอย่างนี้ลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่เอา300 บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับและรายการต่อมาคือรายการที่27ครับพี่ๆรายการที่27เป็นพระปิดตายันยุ่งครับพี่ๆพระปิดตายันยุ่งแบบนี้หล่อเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆหล่อเก่าๆโลหะเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะอย่างนี้ครับพี่พระปิดตายันยุ่งเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับโลหะเก่าๆแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่พระปิดตายันยุ่งโลหะเก่าๆแบบนี้นะพี่เนาะลองดูเลยครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆจัดไปอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยครับพี่พระปิดตายันยุ่งนี่โลหะเก่ากึกแบบนี้เลยครับพี่ๆครับโลหะเก่ากึกแบบนี้เลยแล้วดูครับพี่รอยเก็บตะไบโอ้โหคลาสสิกเลยครับพี่ๆรอยเก็บตะไบแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากๆอย่างนี้ลองดูครับพี่ๆครับรายการที่27เอา300บาท300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆเผลอแป๊บเดียวถึงแถวสุดท้ายแล้วนะครับพี่ๆเนาะเผลอแป๊บเดียวถึงแถวสุดท้ายแล้วพี่ๆลองดูเลยครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่28เป็นพระเนื้อดินอันนี้น้องไม่ทราบที่ครับพี่ๆครับพระเนื้อดินน้องไม่ทราบที่แบบนี้ลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีเลยพี่ๆลองดูเนี่ยนี่ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะลองดูนะพี่ๆนะอันนี้ไม่ทราบที่ครับพี่ๆครับอันนี้ไม่ทราบที่แบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะลองดูครับพี่อย่างนี้เลยเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้นะพี่เนาะไม่ทราบที่เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่แบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยรายการที่28เอา300บาท อย่าลืมครับพี่ๆครับ ครบทุก900บาทพี่ๆรับไปเลยครับพี่ๆ ลอตเตอรี่ครับพี่รับฉลากกินแบ่งรัฐบาล1ใบนะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับแค่900บาทเท่านั้นนะครับพี่เอ้าลองดูครับพี่ๆแล้ววันนี้ที่นำเสนอทุกๆองค์พี่องค์ละ300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับก็คือซื้อ3องค์นะพี่ได้รับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล1ใบเอ้าลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ครบ900บาทพี่จัดไปเลยนี้เตรียมรางวัลใหญ่ไว้เลยพี่นี่รายการต่อมาเป็นแหวนพี่ๆแหวนหลวงพ่อทบแบบนี้ครับพี่สวยงามดีนะพี่นะลงยาสวยงามดีครับพี่ข้างในเขาจะลงยาเป็นลายธงชาติแบบนี้ด้วยพี่เนาะสวยงามดีนี่เลยครับพี่ๆครับหลวงพ่อทบเนื้อทองเหลืองครับพี่ลงยาด้วยอย่างนี้นะพี่เนาะสวยงามดีนี่เดี๋ยวน้องใส่นิ้วนางให้ดูโอ้ยใส่สบายครับพี่ใส่สบายเลยอย่างเงี้ยนี่ถอดเข้าถอดออกได้แบบนี้เนาะไม่อยากยัดสุดครับพี่เดี๋ยวถอดยากครับพี่นี่แต่ว่าใส่ได้ครับพี่สบายดีอย่างนี้พี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแหวนหลวงพ่อทบแบบนี้รายการที่29เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิม ล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่ลองดูโอ้โหสวยนะพี่ๆนะสวยเลยครับพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่นี่เลยนะพี่ๆลองดูล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมแบบนี้สวยเก่าปึ๊กเลยพี่สวยเก่าปึ๊กแบบนี้เลยเนี่ยลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้เก่าๆสวยงามดีน้องได้มาบ้านๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับเอา300บาท ล็อกเก็ตพ่อเดิมเอา300ครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่เป็นพระเนื้อผงนะพี่เนาะพระเนื้อผงพระเนื้อดินแบบนี้เก่าดีครับพี่ๆลองดูเนี่ยเป็นเหมือนพระพุทธชินราชซุ้มเรือนแก้วอะไรทำนองนี้นะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่มีตลับอย่างหนาปึกเลยครับพี่1ใบเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ดูนะด้านหลังก็มีรอยจานหลังนะพี่เนาะจานหลังแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่คล้ายๆรอยจานหลวงปู่ศุกร์นะพี่นะแต่น้องไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่า ลองดูแล้วกันครับพี่ๆพระเนื้อดินแบบนี้เก่าๆเลยครับพี่ๆลองดูนี่ดูเก่ากึกแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยหลังมีรอยจานแบบนี้มีตลับให้1ใบครับพี่ๆนี่ดูรอยจานเหมือนยันเหมือนรอยจานหลวงปู่ศุขเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูแล้วกันอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่31เอา300บาท เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่32รายการที่32เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับพี่ๆครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยเล็กๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆแบบนี้มีตะกรุด3ดอกอยู่ด้านหลังครับพี่ๆครับมีตะกรุด3ดอกอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยรูปถ่ายเล็กๆแบบนี้เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆขนาดกำลังพอดีเลยให้เด็กคล้องได้ผู้ใหญ่คล้องดีผู้หญิงก็คล้องได้แบบนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโรมีตะกรุด3ดอกด้านหลังเอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทครับพี่ๆรายการที่32นะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่33เป็นหลวงปู่ทวดแบบนี้ครับพี่อยู่ในซองเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่นี่นะพี่ๆนะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์กรรมการปี2497แบบนี้อันนี้น้องอ่านตามกระดาษที่เขาเขียนบรรจุไว้ให้ข้างในแบบนี้นะพี่เนาะเพราะว่าอยู่ในซองเก่าๆแบบนี้น้องก็มองไม่เห็นเหมือนกันครับพี่ๆมองไม่เห็นรายละเอียดเหมือนกันนะพี่น้องแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบต้องใช้ใจมองนะครับพี่ๆครับแบบนี้เอาให้ชอบแล้วพี่จัดไปครับพี่รายการที่33เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทครับพี่ๆครับและรายการต่อมารายการที่34รายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆเป็นพระปิดตาครับพี่ๆครับเป็นพระปิดตาไม้แกะเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆแบบนี้เลยลองดูนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะไม้เก่าๆเลยครับพี่ไม่มั่นใจว่าเป็นไม้อะไรครับพี่แบบนี้เป็นพระปิดตานะพี่เนาะแกะเป็นไม้ปิดตาแบบนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่ๆแค่ค่าเลี่ยมผมบอกได้เลยว่าสมัยนี้ถ้าเอาไปเลี่ยมเนี่ยพี่200ต้องมีครับพี่อย่างเงี้ยต้องขั้นต่ำต้องมี200แน่นอนครับพี่ๆอย่างนี้เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับและมาถึงรายการสุดท้ายรายการที่35เป็นตะกรุดตะกั่วเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆตะกรุดตะกั่วเก่าๆแบบนี้มีรอยจานด้วยครับพี่ๆครับมีรอยจานด้วยเลยพี่ๆลองดูนี่ดูเนื้อตะกั่วแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ดูครับพี่รอยจานแบบนี้เลยนะพี่เนาะจานเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่ๆครับโอ้โหดูเก่าดีสวยดีแบบนี้ตัดหัวตัดท้ายครับพี่ๆครับตัดหัวตัดท้ายแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะแบบนี้โอ้โหดูครับพี่นี่ดูเนื้อตะกั่วเก่าๆเก่าบึกแบบนี้เลยครับพี่เก่าบึกแบบนี้เลยอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับนี่นะตะกั่วเก่าๆแบบนี้แล้วมีรอยจานครับพี่ๆครับแล้วมีรอยจานด้วยนี่เลยนี่รอยจานแบบนี้นะพี่ๆเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่35เอา300บาท รายการสุดท้ายครับพี่ๆครับรายการที่35นะพี่เนาะเอา300บาท สัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆแสดงว่าวันนี้คลิป EP 478น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วเลือกดูเลยครับพี่ชอบรายการไหนบอกน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกได้เลยครับพี่ๆยินดีให้บริการนะพี่ๆเนาะแล้วเน้นย้ำอีกหนึ่งทีนี่ครับพี่ อุดหนุนน้องครบ900 บาทพี่ๆเลือกรับไปเลยเนี่ยเดี๋ยวน้องสุ่มแรนดอมให้ครับพี่นี่สุ่มแรนดอมให้งวดประจำวันที่1กรกฎาคมปี2567นะพี่ๆนะนี่เลยครับพี่ซื้อครบ900 บาทพี่เลือกไปเลยเดี๋ยวน้องแรนดอมให้1ใบนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่มีแค่5รางวัลนะพี่ๆนะได้ก่อนเอาไปก่อนครับพี่หมดแล้วหมดเลยนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะ ครบ900 บาทรับไปเลยทันที1ใบครับพี่ๆฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1กรกฎาคมเนาะพี่เนาะแบบนี้นี่อันนี้โปรโมชั่นพิเศษ900 บาทพี่ๆเอาไปเลือกเลยครับพี่นี่รางวัลใหญ่สุดนี่6ล้านเลยนะพี่ๆนะรางวัลใหญ่สุดนี่6ล้านเลยครับพี่ๆลองดูแล้วกันเนาะเผื่อโชคจะเป็นของพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆเนาะแล้วก็เรามาเจอกันทุกๆวันครับพี่ๆครับตี 5และ4โมงเย็นเน้นย้ำว่ามี2ช่วงเวลาตี 5และ4โมงเย็นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็กดติดตามกันไว้ครับพี่ๆครับวันนี้ยามเย็นๆวันเสาร์แบบนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ